ตอนแรกที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็คิดว่าเป็นวินาทีที่คนงานก่อสร้างผู้นี้กำลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากเครนถล่มหรือว่าไซต์งานก่อสร้างถล่มอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เอาเข้าจริง ๆ แล้วกลับไม่ใช่ ที่เห็นอยู่นี่เป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยแบบผิดกฎหมาย แล้วก็กำลังวิ่งหนีตม.หรือว่าเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งกลุ่มคนที่วิ่งหนีอยู่นี่ถ้าไม่ใช่คนลาวก็น่าจะเป็นชาวกัมพูชานะคะ เขมรโอดโอยหลังรู้ว่าชีวิตความเป็นอยู่แรงงานเขมรในไทยทำงานเหนื่อยไม่พอยังต้องมาวิ่งหนีตม.บางคนตกงานไม่มีเงินกลับบ้านค้างเติ่งอยู่ที่ประเทศไทย ต้องหาปลาตามลำคลองมาทำอาหารประทังชีวิต เรียกว่าความเป็นอยู่ตอนนี้ไม่ค่อยสดใสมากนักสำหรับแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในเมืองไทย โดยเฉพาะแรงงานที่เข้ามาทำงานผิดกฎหมาย ที่นอกจากต้องคอยหลบหนีเจ้าหน้าที่ตม.แล้ว บางคนนี้ก็ยังต้องเผชิญหน้ากับปัญหาตกงานไม่มีงานทำไม่มีแม้แต่เงินจะเช่าที่อยู่อาศัย จนต้องอาศัยอยู่ที่สำนักงานดูแลแรงงานข้ามชาติชั่วคราว หลายๆ คนไม่มีเงินซื้อข้าวอาหาร จนต้องจับปลาตามแม่น้ำลำคลอง เพื่อมาทำอาหารประทังชีวิต ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ที่สื่อของทางกัมพูชาเองก็ได้ทำข่าว โดยในเนื้อหาของข่าวได้ระบุไว้ว่า แรงงานกัมพูชากลุ่มหนึ่งที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย แต่ว่าไม่มีเงินเดินทางกลับ ได้พักอาศัยชั่วคราวที่สำนักงานดูแลแรงงานข้ามชาติของกัมพูชาในประเทศไทย ในวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นวันที่แรงงานหยุดพักผ่อน มีแรงงานคนหนึ่งได้บอกไว้ว่า เดินทางเข้ามาถึงไทย 10 กว่าวันเงินก็หมด ไม่มีเงินแม้แต่จะเช่าห้อง ค่าอาหารก็ไม่มี ตอนเลิกงานก็ต้องไปเก็บผักหาปลาตามริมคลอง เขาก็คิดว่าเข้ามาทำงานในประเทศไทย เพื่อจะเก็บเงินส่งให้พ่อแม่ที่กัมพูชา พนักงานดูแลแรงงานข้ามชาติระบุว่า มีจำนวนแรงงานกัมพูชา 1.3 ล้านคนทำงานในประเทศไทย รวมๆมีมากถึง 2 ล้านคน รวมทั้งคนที่มีเอกสารถูกกฎหมาย ก่อนที่แรงงานกัมพูชาจะเข้ามาทำงานในไทย ต้องจ่ายเงินตั้งแต่ 300 ถึง 500 เหรียญขึ้นไป นี่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายเอกสารและค่าเดินทาง แต่ถ้าหากข้ามแดนมาแบบผิดกฎหมาย ก็จะใช้ค่าใช้จ่ายเกือบ 200 เหรียญ บางรายมีเอกสารครบ แต่ว่าไม่มีงานทำ หรือว่าถูกเลิกจ้าง บ้างก็ถูกลอยแพ จากเรื่องราวที่ตกงานของชาวกัมพูชานะคะ ก็มีชาวกัมพูชาที่รู้ข่าวนี้ต่างก็โอดโอยนะคะว่า โอ้โหลำบากขนาดนี้ เราไปขายแรงงานที่เมืองไทยทำไม บ้างก็โทษผู้นำของตัวเองที่เข้ามาบริหารประเทศตั้งนานแล้ว แต่ว่าก็ยังมีแรงงานกัมพูชาต้องตกงานอีก จากประเด็นดังกล่าวนะคะ จึงได้หยิบยกความคิดเห็นของชาวกัมพูชา มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ โดยเรามาเริ่มที่ท่านแรกเลยนะคะ โดยชาวกัมพูชาท่านแรกได้กล่าวไว้ว่า เห็นมีแต่คนอยากไปทำงานที่เมืองไทย ไม่รู้หรือไงว่าคนพวกเนี้ย ดูถูกดูหมิ่นชาวกัมพูชาขนาดไหน ถ้าหากคุณไม่มีงานทำจริง ๆ ทำไมไม่ไปทำงานที่กำปงสงล่ะ ทำงานที่นั่นบางทีค่าแรงอาจจะมากกว่าที่ไทยก็ได้ มาฟังความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ โดยท่านนี้ได้ให้ความคิดเห็นไว้ว่า ข่าวนี้มันน่าเศร้าจริง ๆสำหรับชาวเขมร ทำไมเขมรถึงต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ถ้าเป็นฉันจะไม่ไปทำงานที่นั่นโดยเด็ดขาด การทำงานที่นั่นไม่ต่างอะไรกับการถูกทารุณกรรม ที่พวกเขาถูกยิงตายที่ชายแดนมันจะยังดีกว่าที่ต้องเข้าไปขายแรงงานที่นั่น หรือไม่คุณก็กลับมาขายแรงงานใช้ชีวิตในประเทศบ้านเกิดมันจะยังดีเสียกว่า ความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่า ถ้าไม่ไปทำงานที่ไทยคุณจะตายไหม พ่อแม่ของคุณเขาได้ไปทำงานที่เมืองไทยหรือเปล่า ความคิดเห็นถัดมาบอกว่าฮุนเซนเป็นคนที่ถูกควรตำหนิที่สุด เพราะว่าไม่สามารถสร้างงานให้กับประชาชนได้ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ประเทศไทยจะไม่พัฒนาถ้าหากว่าไม่มีแรงงานเขมร ความคิดเห็นถัดมาบอกว่าฮุนเซนเป็นผู้นำประเทศมาตั้งนาน แต่ว่าทำไมยังมีคนตกงานอยู่อีก ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ถ้าหากว่าพวกเขาไม่ไปทำงานที่นั่นมันจะแย่ยิ่งกว่านี้ ถ้าหากว่าพวกเขาไม่ไปทำงานแล้วจะเอาอะไรกิน ขนาดพวกที่พูดอยู่นี่ยังหิวอยู่เลย ความคิดเห็นท่านถัดมาบอกว่า กัมพูชาไม่มีงานจึงต้องไปหางานที่นั่นทำ แต่ว่าไทยก็ไม่ควรเล่นงานกัมพูชากลับ เพราะว่าแรงงานเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นแรงงานยากจน พวกเขาอาศัยอยู่ในชนบท พวกเขาไม่มีงานทำ เพราะว่าระบบเผด็จการของฮุนเซน ความคิดเห็นท่านถัดมาบอกว่า ตั้งแต่ไหนมาทั้งกัมพูชาและไทย ต่างก็เป็นสมาชิกอาเซียนกันหมด ไทยควรให้มาตรการการตอบโต้อย่างอื่นมากกว่า ถ้าหากว่าพวกคุณไม่พอใจกัมพูชา ความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ ผมเคยอยู่เมืองไทยมา 10 ปี ก่อนจะกลับมาอยู่ที่กัมพูชา 2 ปี ที่เมืองไทยมีงานทำมากมาย แต่ในกัมพูชาไม่มีเยอะเท่าที่ไทย ความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ ชาวกัมพูชาน่าสงสารที่กำลังมองหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ สยามชอบดูหมิ่นชาวเขมร และมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าชาวกัมพูชาไม่หยุดทำงานในประเทศไทย พวกเขาจะต้องเดือดร้อน เพราะว่าบางอย่างต้องพึ่งชาวกัมพูชา ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า กลับมากัมพูชาเถอะ อย่าไปอยู่ประเทศนั้นอีกเลย ถ้าคนไทยดีก็คงไม่หาเรื่องเขมรหรอก ประเทศอื่นที่แรงงานเขมรไปทำก็ยังไม่เห็นทำตัวแย่แบบไทยเลย ความคิดเห็นถัดมา ไทยไม่กล้าไล่แรงงานเขมรทิ้ง เพราะอาจเสียรายได้ของประเทศ มาต่อด้วยความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายนะคะ ที่เราได้หยิบยกมาให้ทุกท่านได้ฟังกัน โดยได้กล่าวไว้ว่า อยากให้ทุกคนให้ความเมตตากับชาวกัมพูชา ที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต เขาตกงานเขาจึงต้องเสี่ยงย้ายไปทำงานในต่างประเทศ แถมบางคนเป็นแรงงานแบบผิดกฎหมาย น่าเศร้ามาก และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาบางส่วน ส่วนตัวเราก็คิดว่าบางคนก็ยังแยกแยะไม่ออกนะคะ ว่ามาแบบผิดกฎหมายมันคืออะไร เพราะมัวแต่คิดว่าเรากลั่นแกล้งอย่างเดียวเลย อันที่จริงแล้วเราคิดว่าทุกประเทศที่มีกฎหมายนะคะ หรือว่าที่กัมพูชาไม่มีกฎหมาย ที่เขาไล่เขาไล่เฉพาะคนที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายเท่านั้น ส่วนคนที่มาแบบถูกกฎหมายจะกลัวอะไรล่ะใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะคือความอคติของชาวกัมพูชาบางคนที่มีต่อไทย ต่อไปเราไปฟังความคิดเห็นของชาวไทยกันบ้างนะคะ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร เรามาเริ่มด้วยความคิดเห็นของคนไทยท่านแรกเลยนะคะ ขนาดมาผิดกฎหมายยังมาปากหมาว่าไทยแกล้งอีก จับไปให้หมดพวกคนเนรคุณ มาต่อที่ท่านถัดมานะคะ ไม่เรียกสถานทูตพวกมันมารับไปเลยล่ะ ปล่อยให้มันมาหาหอยหาปูอะไรอยู่ที่นี่ เจ้าหน้าที่ก็สิ้นคิดเนาะ มาต่อด้วยความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ อย่าไปสงสารพวกมันเลยไอ้เขมร พอพวกมันลืมตาอ้าปากได้ พวกมันก็จะแว้งกัดไทย พวกนี้ไว้ใจไม่ได้แถมปากดี กลับประเทศพวกมึงไปให้หมด มาต่อด้วยความคิดเห็นท่านถัดมาเลยนะคะ ต้องเอาผิดนายจ้างโทษสูงสุดปิดบริษัท ข้อหาเห็นแก่ตัวให้แรงงานผิดกฎหมายมาทำงานในไซต์งาน อย่าเห็นแก่ตัวนายจ้าง ถ้าเขมรปากดีก็ประจานให้ฮุนเซนดู เชือดให้เหี้ยมันดู มาต่อที่ท่านถัดไปเลยนะคะ เป็นประเทศไทย ไม่ควรเคารพกฎหมายของประเทศอื่นเลยนะ น่ารังเกียจ มาต่อด้วยความคิดเห็นท่านถัดไปเลยนะคะ นี่แหละสันดานเขมรเลี้ยงไม่เชื่อง ไม่รู้จักบุญคุณ มาต่อด้วยท่านถัดไปเลยนะคะ โหวตแล้วไล่มันออกไปจากอาเซียน ตัวเชื้อโรคน่ารังเกียจ มาต่อด้วยท่านถัดไปเลยนะคะ พวกกัมพูชาปากดีโดยเฉพาะฮุนเซน มาต่อด้วยท่านถัดไปเลยนะคะ มาผิดกฎหมายก็จับและแกล้งตรงไหน พวกเอ็งว่าเอ็งเก่ง พวกเอ็งก็ไปดูแลกันเอง อย่ามาเอาภาษีของคนไทยไปใช้ ดูซิว่าผู้นำที่ว่าเก่ง จะแก้ปัญหาปากท้องได้ไหม พวกนี้มีแต่ปากเก่ง มาต่อด้วยความคิดเห็นท่านถัดไปนะคะ ทำไมรัฐเขาไม่เจรจาขอทำพาสปอร์ตให้ประชาชนของตนเอง มาต่อด้วยความคิดเห็นของท่านต่อไปเลยนะคะ จอมเคลม จอมแถ จอมเนรคุณ ควรจับทำประวัติส่งกลับให้ฮุนเซนมัน มาต่อด้วยความคิดเห็นท่านถัดไปเลยนะคะ ปากดีนักสมน้ำหน้าไอ้เขมรชอบเคลม ทำไมไม่ให้ฮุนเซนมันช่วยหางานให้ล่ะ พวกแกจนแต่ไอ้ฮุนเซนมันรวย แล้วพวกแกจะเลือกไอ้ฮุนเซนอีกเหรอ ไอ้เขมรหน้าโง่ มาต่อที่ท่านถัดไปเลยนะคะ อยากให้รัฐบาลใหม่ไล่เขมรออกนอกประเทศให้หมด มาต่อที่ท่านถัดมาเลยนะคะ ไม่มีแรงงานเขมรในประเทศไทยเราก็คงเจริญกว่านี้ เนื่องจากเป็นแรงงานที่ไร้ฝีมือ และก็มาสร้างแต่ปัญหาไม่รู้จักจบจักสิ้น มาต่อด้วยความคิดเห็นของคนไทยท่านสุดท้ายเลยนะคะ โดยท่านนี้ได้ให้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เขมรจ้าไม่ต้องมาห่วงเรื่องแรงงานขาดแคลนในไทย ทำไมไม่ไปให้ผู้นำเขมรหางานให้ล่ะ เห็นแก่เคลมเยอะ โอ้อวดตลอดว่าประเทศตัวเองดี ตัวเองเทคแคร์ประชาชนดี พวกเขมรตาไม่สว่างสักที ไม่เคยคิดว่าตัวเองผิด มีแต่ป้ายความผิดให้คนไทยไม่มีจิตใต้สำนึก คนพวกนี้อย่าไปจ้างพวกงูเห่า ไม่เข้าใจหรือว่ามาแบบผิดกฎหมาย ทำไมกัมพูชาไม่ไปแบบผิดกฎหมายประเทศอื่นบ้าง แล้วมาลองดูซิว่าเขาจะทำยังไงกับพวกคุณ พยายามกินปลาให้เยอะนะ มันสมองจะได้ดีขึ้น ว่าไทยไม่ดีแต่มาทำงานผิดกฎหมาย ไปประเทศอื่นสิจ๊ะ ประเทศอื่นเขารับแรงงานเยอะแยะ ผีน้อยเขมรเอ้ย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ